สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีพฤษภนะคะ มาแล้วนะคะ คลิปประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปนี้ก็จะเน้นดูลัคนาเป็นหลักเหมือนเดิมนะคะ เป็นการทำนายไพ่แล้วก็ทำนายเรื่องของดวงดาวทางโหราศาสตร์ควบคู่กันไปด้วยนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ คนลัคนาราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกขอเปิดไพ่ให้คุณกันก่อนเลยนะคะ จากนั้นเราค่อยไปพูดในเรื่องของดวงดาวที่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะว่าส่งผลดีกับคนลัคนาพฤษภอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตเปิดไพ่ก่อนเลยนะคะ เปิดออกมาปุ๊บนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ เรียกว่า สุขภาพจิตสุขภาพใจอารมณ์ของคุณเนี่ยไม่ค่อยจะจอยเท่าไหร่นะ เออ ถ้าตามหน้าไพ่นะคะ ระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะ อารมณ์ขี้หงุดหงิดโมโหโทโสนี่ระวังนิดนึงนะสำหรับคนพฤษภนะคะ ช่วงนี้ดาวประจำตัว ถูกเล็งเหมือนกันนะนะคะ ถูกเล็งโดยดาวเสาร์นะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ ถูกเล็งโดยดาวเสาร์ค่ะนะคะ คู่อรินะคะ เรียกว่า จะมีความทุกข์อกทุกข์ใจนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ เรื่องเงินเงินทองทองไม่น่าจะใช่นะสำหรับคนพฤษภ เพราะว่าช่วงเนี้ย ดาวการเงินของคุณเดินเรียกว่าถึงแม้จะเดินถอยหลัง แต่เป็นการถอยหลังอยู่ในภพเรือนที่ดี และได้มาตรฐานดาวที่ใหญ่ด้วยนะคะ ดังนั้นเรื่องของเงินเงินทองทอง เรียกว่าน่าจะดีขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของรายได้เก่าๆ ที่มีปัญหาติดขัดที่ยังไม่ได้นะคะ ช่วงนี้เรียกว่าคุณอาจจะได้เคลียร์นะคะ เรื่องเงินเก่าๆนะคะ เรื่องเงินที่คุณยังไม่จบไม่เคลียร์กัน ช่วงนี้จะได้เคลียร์นะคะ แล้วก็มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ เพราะว่าตามหน้าไพ่คุณได้ไพ่หนึ่งเหรียญในตำแหน่งที่สี่นะคะ เงินจากการทำงานนะคะ เงินจาก ครอบครัว เงินจากคนรักคู่ครองนะคะ ในส่วนของการงานของคุณนะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ การงานของคุณนั้นแม่หมอมองว่าเป็นช่วงโอกาสดีๆเหมือนกันนะ ใครที่ทำงานประจำนะคะ จะมีรายได้จากในส่วนของงานประจำเรื่อยๆนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ บางคนบางท่านถ้าเป็นท่านที่ทำงาน ฟรีแลนซ์นะคะ หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีการได้เซ็นสัญญาสำคัญสำคัญนะคะ หรือว่ามีออเดอร์ได้งานแบบฟลุกๆนะ ในช่วงนี้สำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ ในส่วนของ อ่าการเงินนะคะ โดดเด่นมากสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ โดดเด่นนะคะ ในอนาคตคนลัคนาพฤษภ จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบันการเงินนะคะ เรื่องของเอาเงินไปต่อยอดนะคะ บางคนบางท่านไปซื้อกองทุนนะคะ ซื้อกองทุนหรือว่าเอาไปฝากประจำก็ได้นะคะ หรือว่าซื้อสลากออมสินสลากธกสอะไรว่าไปนะทุกคนนะคะ ว่าเอาไปซื้อทำให้เงินมันออกดอกออกผลอะไรประมาณนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินต่างๆ เอาไปลงทุนในสถาบันการเงินอะไรประมาณนี้นะ สำหรับคนลัคนาพฤษภนะ การเงินค่อนข้างดีนะคะ ถึงแม้ว่าดาวพุธจะเดินถอยหลัง แต่ไปถอยหลังในภพเรือนที่ดี และได้มาตรฐานดาวที่ดี มาตรฐานดาวใหญ่ๆนะคะ ดังนั้นคนลัคนาพฤษภมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะคะ แต่ว่าต้องขยันนิดนึง ออกแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าดาวมัน เป็นมหาจักรด้วยนะ สำหรับดาวพุธนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าดีนะคะ ถือว่าดี แต่ว่าอาจจะมีความเลทล่าช้าบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคน มองว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีในเรื่องของการเงินการทองนะคะ แล้วก็ เรื่องของการงานนะคะ การงานเนี่ยนะคะก็คือว่า คนพฤษภนะคะ การงานในช่วงของ เดือนสิงหาคมนี้นะ ก็เรียกว่ามีความเลทความล่าช้าเหมือนกันนะคะ ตามดาวนะคะ แล้วก็เน้นงานออนไลน์นะ ช่วงนี้งานออนไลน์นะ จะขายของดีนะ ถ้าใครที่แบบว่าเน้นงานออนไลน์ งานที่ขายผ่านทางโซเชียลอะไรประมาณเนี้ย พยายามโพสต์บ่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่า เอ่อ ลงโฆษณาบ่อยๆนะคะ อาจจะมีออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามานะ ในช่วงนี้สำหรับคนพฤษภนะนะคะ แต่ว่าดาวการงานของคุณนั้นไปอยู่ที่ภพวินาศไงนะคะ ดังนั้นก็เน้นทำงานที่เกี่ยวข้องกับ โซเชียลโซเชียล งานต่างถิ่นต่างแดน เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาอะไรประมาณนี้นะคะ หรือเป็นที่ปรึกษาหมอดูโหราศาสตร์ได้เหมือนกันสำหรับคนพฤษภนะคะ ก็เป็นในทิศทางที่ดีนะคะ ในส่วนของหน้าไพ่แล้วนะคะ จริงๆ ไพ่ประจำตัวไม่ค่อยจะจอยเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีความสุข หงุดหงิดนะคะ ระวังเรื่องของเลือดตกยางออกนิดนึงนะคะ ระวังเรื่องของเลือดตกยางออกนะคะ ระบบลำไส้ ระบบช่องท้องของคุณนะคะ เลือดลมต่างๆนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีไพ่สามดาบประกบหน้านะคะ อืม เป็นช่วงเวลาที่คุณเรียกว่า จะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายเหมือนกันนะคะ ดาวประจำตัวก็ถูกเล็งโดยดาวเสาร์ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ เดี๋ยวดาวประจำตัวคุณจะถอยหลังนะ คนลัคนาพฤษภ ก็มันจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหมดแรง ไม่อยากทำอะไรนะคะ แต่ว่าเขาถอยหลังไปใน ราศีกรกฎภพสหัชชะนะ ดาวถอยหลังแบบนี้นะคะ ก็เรียกว่าคนลัคนาพฤษภมีโอกาสไปเจอเพื่อนเจอฝูงที่เป็นสังคมเก่าๆของคุณนะคะ เพื่อนเก่าสังคมเก่าๆโซเชียลเก่าๆของคุณ สิ่งแวดล้อมเดิมๆ สังคมเดิมๆนะคะ มีโอกาสเหมือนกันนะคะ แต่คุณจะไป popular popular ในส่วนของตรงนั้นนะ เออ มีความสุขดีนะคะ เพราะว่าดาวถอยหลัง ไปอยู่ที่เรือนสหัชชะ พบเพื่อนฝูงสังคมพี่น้องอะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันไปแล้วมันไปได้ปฐมเกณฑ์ไง เออ มันมีความสุขขึ้นกับเพื่อนฝูงกับพี่น้องอะไรประมาณนี้ ในตำแหน่งของไพ่ยิปซีอ่ะ ตำแหน่งของเพื่อนของคุณเนี่ยมันขึ้นเป็นไพ่ The Fool นะคะ เดี๋ยวได้ไปสังสรรค์ไปเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนจะมาชวนไปเที่ยวนะสำหรับคนลัคนาพฤษภก็ไปได้ค่ะนะคะ ว่าตามหน้าไพ่ของคุณแล้วก็มีความหงุดหงิดความเครียดความเบื่อความเซ็งเหมือนกันไปได้นะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นเพื่อนเก่า คนเก่าๆอะไรประมาณเนี้ยนะคะ สังคมเก่าๆของคุณนะคะ แต่ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ Devil นะคะ ค่อนข้างใหญ่เลย Devil มันเกี่ยวข้องกับอะไร Devil มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของหนึ่ง การลุ่มหลงมัวเมานะคะ ระวังอย่าไปลุ่มหลงมัวเมามากกับบางสิ่งบางเรื่องนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอย่างเงี้ย อย่าให้อารมณ์ มาอยู่เหนือสตินะคะ จะทำให้มีปัญหาได้สำหรับไพ่ Devil นะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของมิจฉาชีพด้วยเหมือนกันนะคะ ไพ่ Devil นะคะ ไพ่มิจฉาชีพ ไพ่ของ กลลวงต่างๆนะคะ ไพ่ของหนี้สินนะคะ ภาระบางอย่างนะคะ ที่ผูกพันมาถ้าใครท่านใดที่เป็นคนลัคนาพฤษภที่มีหนี้สิน ในช่วงปีนี้ถ้ามีรายได้เข้ามานะคะ ก็พยายามเจียดไปใช้หนี้ใช้สินบ้างนะคะสำหรับคนพฤษภนะ ก็จะดีขึ้นนะคะ เออนะคะสำหรับการเงินของคุณช่วงนี้ดีอยู่แล้วนะคะ ก็พยายามชำระหนี้สินให้หมดก็จะดีนะสำหรับคนพฤษภนะคะ ต่อไปนะคะในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างสำหรับความรักของคนลัคนาพฤษภนะคะ หงุดหงิด หงุดหงิด มีเรื่องให้คุณแบบรู้สึกเป็นทุกข์ในเรื่องของความรักนะคะ บางคนบางท่านเหมือนรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ รอคอยความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ รอคอย กับความรักใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น ถ้าเป็นสถานะคนโสดนะ สถานะคนโสดเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะสำหรับคนลัคนาพฤษภแต่รู้สึกว่าช่วงนี้อารมณ์ของคุณจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ หรือมีคนเข้ามาแล้วไม่ถูกชะตากับคุณ ไม่ถูกใจคุณ จะเป็นสไตล์เนี้ยสำหรับคนพฤษภนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะแบบแบบแบบว่าแบบโสดๆไปก่อนก็ได้ในช่วงนี้นะคะ ส่วนสถานะคนมีคู่ระวังนิดนึง ระวังทะเลาะขัดแย้ง เพราะว่าดาวศุกร์ถอยหลังเนี่ยมันเป็นทุกลัคนาราศีความสัมพันธ์ความ รักมันจะจืดจางลงนะคะ แล้วก็มีความเบื่อเบื่อเซ็งๆกันนะนะคะ ก็ต้องระวังในส่วนของตรงนี้ พยายามเลี่ยงของการปะทะก็ดีนะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าอารมณ์หงุดหงิดนะคะ ชวนทะเลาะ ให้อยู่ห่างๆกันเงียบๆกันสักพักนะคะ เพราะดาวศุกร์เล็งดาวเสาร์เนี่ยมันจะเป็นทุกเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ บางคนบางท่าน อาจจะคิดทำอะไรบางอย่าง ที่นอกลู่นอกทางได้ในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ ความคิดของเราด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีเรื่องของรักสามเศร้าในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่ารอบคอบนิดนึง คิดอะไรทำอะไรให้มีสติ เพราะว่าปีนี้เป็นปีวินาศของคุณ ดาวพฤหัสอยู่ในภพวินาศ นะคะ คนพฤษภจะคิดมากคิดเยอะ เรื่องนิดๆเอามาคิดเอามาเป็นปัญหาทำให้คุณแบบวิตกกังวลคิดมากนะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่คุณรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสของคุณตกวินาศ ก็เรียกว่าประคับประคองไปนะคะ ประคับประคองไปอะไรมีปัญหาจุกจิกจู้จี้อะไรประมาณเนี้ย นะคะ เรียกว่าอย่าเอามาใส่ใจมากนะคะ บอกทุกคนที่เป็นคนลัคนาราศีพฤษภรวมทั้งตัวเองด้วยแม่หมอก็พฤษภเหมือนกันนะคะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวปีหน้าค่ะ ปีหน้าจะดีขึ้น พฤหัสทับลัคนานะคะ แล้วก็ จริงๆเริ่มดีตั้งแต่เดือนตุลาแล้วนะ คนพฤษภอ่ะ เพราะว่าเดือนตุลาวันที่สิบเจ็ดตุลาเนี่ยดาวราหูจะย้ายออกจากภพวินาศนะคะทุกคน ราหูเป็นดาวในภพการงานของคุณนะ ย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนเป็นภพลาภะทีเนี้ยนะคะ หนึ่งปีครึ่งนะคะ หนึ่งปีครึ่งนับจากเนี้ยสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภ ถ้าคุณขยัน ถ้าคุณมีเป้าหมายมีการวางแผนที่ดี คุณจะเห็นความสำเร็จแบบเป็นรูปธรรมเลยนะคะ เพราะว่าดาวการงานของคุณเข้าภพลาภะ มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะ วางแผนไว้เลยในช่วงนี้ในเรื่องของการงานนะคะ จะทำอะไรตั้งเป้าไว้นะคะ หรือว่าจะทำกิจการส่วนตัวก็เก็บเงินนะคะ เก็บเงินลงทุนนู่นนี่นั่นไว้เลยนะคะ สำหรับคนพฤษภนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่มีโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็หลังวันที่ สามสิบ เมษายนเป็นช่วงเวลาที่ปลอดโปร่งที่สุดในชีวิตของคุณ แล้วก็จะดีไปยาวๆหลายปีเลยนะ สำหรับคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ เพราะว่าพฤหัสจะทับลัคนานะคะ เรียกว่าหลัง สามสิบ เมษายน คนพฤษภที่เป็นคนโสดมีโอกาสลงจากคาน มีโอกาสเจอคู่ศีลเสมอกันนะคะ มีโอกาสเจอคู่ที่ดีนะคะ ในช่วงหลัง สามสิบ เมษายน ถ้าใครที่โสดอยู่ก็ไปรอหลังวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ จะดีที่สุดนะนะคะ ส่วนคนมีคู่ก็ประคับประคองกันไปนะคะ แต่เกณฑ์นี้จะไม่ได้ดีทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะคะ ต้องดูดาวในพื้นดวงด้วย ถ้าคุณมีดาวอาทิตย์เดิมในราศีมีน นะคะ หรือว่าราศีกัน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าราหูจะ เข้าทับดาวอาทิตย์เดิมในพื้นดวงของคุณนะคะ หรือว่าใครที่มีดาวพฤหัสในราศีมีนราศีกันอะไรประมาณนี้นะคะ ราหูที่ย้ายเข้าไปเนี่ย เขาจะไปเจอกับดาวพฤหัส ดาวอาทิตย์เดิมในพื้นดวง มีโอกาสที่จะเจอเรื่องของคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ยังมีพฤหัสคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะ ถ้ามีสติสามารถผ่านไปได้นะคะ สำหรับคนพฤษภก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ ความรักคนมีคู่คนมีแฟนก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ใจเย็นๆใจร่มๆนะคะ แต่ถ้าตามหน้าไพ่เนี่ย คนรักให้โชคนะคะ หรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนรักเขาจะ แสดงออกบางอย่าง แสดงการกระทำบางอย่าง ให้คุณได้เห็นว่าเขา จริงจังกับคุณ หรือว่าจริงใจกับคุณแบบเป็นรูปธรรมนะคะ อาจจะให้การ สัญญา มีคำมั่นสัญญากับคุณ หรือว่าให้สิ่งของ ให้เงินให้ทอง ให้ของมีค่าอะไรประมาณนี้นะ สำหรับคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ ถ้าตามหน้าไพ่คนรักยังโอเคอยู่นะคะ ยังโอเคกับคุณอยู่เพียงแต่ว่าคุณตอนนี้รู้สึก ไม่ไหวแล้วนะคะ รู้สึกไม่ไหว รู้สึกหงุดหงิดนะคะ จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ในส่วนของบุตรบริวารนะทุกคน ตำแหน่งที่ห้าเนี่ยเป็นไพ่ ไพ่อ่าพระราชาถือดาบนะคะ ใครรับลูกน้องบริวารในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสเป็น ตำรวจเป็นทหารมาก่อนนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่เรียกว่ามีความรู้ความสามารถดีเหมือนกันนะนะคะ แต่ว่าออกจากแบบมีแนวความคิดที่แบบว่าค่อนข้างแบบเป็นคนเงียบๆหรือว่ามีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ ใครที่มีลูกหลานบริวารในช่วงนี้เขาอาจจะสอบติดทหารตำรวจนะในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นเป็นราชาถือดาบนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ ถือว่าดีนะคะ ส่วนของเพื่อนฝูงก็โอเคนะคะ ส่วนของคุณพ่อคุณแม่ก็โอเคนะคะ การเงินการทองก็ดีนะคะ แต่ว่าไพ่สรุปของคุณมันเป็นไพ่ อ่าอัศวินถือไม้เท้านะคะ มีเรื่องของการเดินทางไกล เป็นการเดินทางแบบไปผจญภัยนะคะ ไม่ได้ไปแบบสบายๆราบรื่น เป็นการเดินทางแบบผจญภัยได้เดินทางนะคะ อาจจะเดินทางแบบปุบปับฉับพลันอะไรประมาณนี้ มีเรื่องให้ต้องเดินทางอะไรประมาณนี้นะคะ ระวังเรื่องของอารมณ์ให้รอบคอบให้มากจะดีสำหรับคนพฤษภนะคะ แต่ที่เหลือดีหมดนะคะ ในส่วนของดวงดาวแล้วก็จะปลอดโปร่งช่วงไหนนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภเนาะ น่าจะเป็นเดือนกันยาช่วงที่ดาวประจำตัวคุณเดินหน้านู่นแหละนะคะ คือคนพฤษภเนี่ย เวลาดาวอะไรเนี่ยที่มันเดินเสียเนี่ยนะคะ เดินถอยหลังหรือว่าเดินหมดกำลังอะไรประมาณนี้คุณจะค่อนข้างดิ่งดาวกว่าคนอื่น เพราะว่าคุณมีดาวพฤหัสอยู่ในภพวินาศ จะคิดมากคิดเยอะ ดังนั้นก็อย่าไปคิดมากนะคะ ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามครรลองของธรรมของมัน แล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด อย่าใช้อารมณ์แค่นั้นแหละ ก็จะผ่านอุปสรรคไปได้ ตามหน้าไพ่เราไพ่การเงินขึ้นมาดีนะคะ ดีมากๆเลยแหละนะคะ ถือว่าดีเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องของหนี้สินถ้าใครมีอยู่ก็ได้เงินมาแล้วอย่าลืมไปใช้หนี้ด้วยสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ แต่ว่าปีนี้อย่าพยายามทำอะไรที่มันผิดกฎหมายนะคนพฤษภมันสุ่มเสี่ยงที่คุณจะโดนคดีความนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสในภพวินาศนะคะอยู่ภพวินาศแล้วก็ Devil ที่ขึ้นตำแหน่งเนี้ย เป็นไพ่ Major Arcana ใบใหญ่ Devil หมายถึงเรื่องของคุกของตารางเหมือนกันนะคะ เพราะมันเป็นบ่วงค่ะ บ่วงที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันเหมือนวิบากกรรมอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นทุกคนก็ต้องระมัดระวังในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะ ปีหน้าถึงจะปลอดโปร่งนะคนพฤษภนะคะ แต่ว่ามฤตยูทับลัคนาด้วยนะอืมชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันนะปีหน้าเนี่ยอืม เปลี่ยนเยอะค่ะคนพฤษภปีหน้าเนี่ยรอดูนะนะคะแต่ว่าช่วงเดือนนี้ก็อย่างที่บอกเลยนะคะอารมณ์ อารมณ์ระวังนิดนึงนะคะอย่าไปเกี่ยวข้องกับสิ่ง ที่มันไม่ดีของเถื่อนของอบายมุขต่างๆหลีกเลี่ยงให้หมดนะในช่วงเดือนนี้สำหรับคนพฤษภนะคะ ก็จะดีขึ้นเองเรื่องของการเงินนี่โอ้โหถือว่าดีเลยนะคะถือว่าดีนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับคนพฤษภนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ ขอลาไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะวันนี้ขอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ